ครับพี่น้องชาวว่าว มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ไอ้บอกสัดส่วนนะครับเนาะสัดส่วน ว่าวจุฬาร้อยเอ้สองร้อยเซนติเมตรครับพี่น้อง สองร้อยเซนติเมตรจะส่วนแรก หัวนะครับเนาะ หัวเจ็ดสิบครับ หัวส่วนหัวเจ็ดสิบ แล้วส่วนกลางอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ ส่วนกลางเจ็ดสิบเอ็ด เราต้องมีอยู่ที่ ห้าสิบ ส่วนท้ายห้าสิบ คร่าวๆนะครับเนาะส่วนท้ายห้าสิบ ตรงนี้ ยี่สิบห้าเซนติเมตร ตรงหัวจุ่มหัวนะครับ จากระยะ อันนี้ก็ ยี่สิบห้าครับผมยี่สิบห้าคือกัน สามส่วนจะเท่ากันครับหนึ่งจากนี้หนึ่งส่วนสองส่วนแล้วก็สามส่วนครับจะจะเท่ากัน แล้วก็ขากบขากบนี่จะยาวสองส่วนของหัว สองส่วนของหัว ประมาณร้อยสี่สิบเอ็ดเซนติเมตรครับ ตัวนี้ก็ใส่สนูร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเนาะพี่น้อง เป็นจุฬาการล้านครับตัวนี้ จะคร่าวๆกับประมาณนี้ครับ การ สัดส่วน ว่าวจุฬาสองร้อยเซนติเมตรนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง จะมาบอกสัดส่วนกันซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ